พี่เตยาคุณลุงเขาเล่นอยู่คุณลุงเขาเล่นอยู่
สนุกมาก
หน้าพี่เตไม่เห็น
สนุกมาก
ถ้าไม่เล่นถือว่ามาไม่ถึง
ไป
ถามว่าชอบหรือต้องถามว่าหวง
เฮ้ย
เขินนะเต้
เฮ้ยเป็นไรเพื่อน ก็ได้หมดได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลย อะไรที่ทำแล้วชอบทำไปเถอะอ่ะแล้วเตอะถ้าสมมุติว่าให้เดาสองคนนี้ว่าเป็นสัตว์อะไรอยากให้เขาเป็นอะไรบ้าง
แน่ตรงแล้ว
ตรงแล้วเหรอขี้เกียจคิด
หน่อยเลย
เขาบอกให้คิดแต่เราขี้เกียจคิด
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอยากให้เขาแพ้คนที่ท้านี้คือกระต่ายกับเต่ากระต่ายกับเต่ามันไม่สามารถคุยกัน
ผมอยากให้เขาคิด
เยอะกว่าต้องการนิดนึง
ดีใจเหรอดีใจเหรอแล้วนะครับผมสำหรับบทลงโทษนะฮะเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของทีม C ดีกว่านะว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจที่เพื่อนๆอยู่รอบ ดีใจ น้ำตาลบอกให้ทำอ่ะ
ไม่ได้บอก
แต่ทำเอง
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เต้พูดดิพูดดิพูดดิ
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอม
โอ้ยพี่เต้อย่าพูด
ลองฝึกพูดพร้อมกันหน่อยลองพูดพร้อมกันว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้อยู่คู่กันครับเตกับกัน
เฮ้ยมันแป๊บเดียวเองกับ
C ค่ะ A ขนมจีบปลาทูค่ะ
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน กันอีก